สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผม ผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม เพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิต ประจำวันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง สุขะ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อันตัวเรารักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด ผู้อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้นนะครับ และด้วยเหตุนี้ พระพุทธศาสนาจึงจัดความสุข ว่าเป็นสิ่งประเสริฐที่บุคคล ทุกหมู่เหล่าปรารถนา และถ้าการแสวงหาความสุขเช่นนั้น เป็นไปอย่างถูกต้อง ตามทำนองคองธรรมด้วยแล้ว ก็ยิ่งจะเป็นความสุขที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ เหมาะสม ที่จะเป็นพรข้อที่3ในบรรดาพร4ประการนะครับ ตามหลักพระพุทธศาสนาความสุขของสามัญชนผู้ครองเรือนอย่างเราๆท่านๆเนี่ย ท่านบอกว่ามีด้วยกัน4ประการด้วยนะครับ คือ 1. อัตถิสุข ความสุขที่เกิดจากการมีทรัพย์สินเงินทอง จะเห็นได้ว่า ความมั่งมีก็ช่วยให้เกิดความสุขได้ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะการมีทรัพย์ ซึ่งก่อให้เกิดความปลื้มใจความอิ่มใจนะครับ 2. โภคสุข ความสุขที่เกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์บริโภค เมื่อมีความสุขจากการมีทรัพย์แล้วก็ควรจะหาความสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์นั้นบ้าง เพราะถ้ามีไว้โดยไม่ได้ใช้จ่ายเลยก็ไม่เกิดประโยชน์ และไม่เกิดความสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ 3. อนสุข ความสุขเกิดจากการไม่ต้องเป็นหนี้ การใช้จ่ายทรัพย์ที่จะก่อให้เกิดสุขนั้นจะต้องระวังไม่ให้เกินตัวจนเกิดปัญหาพาก่อหนี้ จึงจะมีความสุข คือไม่ต้อง ลำบากรับบทเป็นมิตรเมื่อกู้ เป็นศัตรูเมื่อถูกทวง 4. อนวัชสุข ความสุขที่เกิดจากการประกอบการงานที่ปราศจากโทษ การงานที่สุจริตถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีโทษ คือไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดหลักศีลธรรม เป็นฐานให้ความสุขอื่นๆเกิดตามมา ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คฤหัสถ์ผู้ครองเรือน คนใดมีทรัพย์สิน ใช้จ่ายทรัพย์สินนั้นเพื่อการบริโภค ไม่มีหนี้สิน และประกอบอาชีพสุจริต คฤหัสถ์ผู้นั้นจัดเป็นบุคคลที่มีพรข้อที่3คือ สุขะดังกล่าว ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สุขตามที่กล่าวมานี้เป็นสุขที่ยังต้องมีเครื่องล่อให้เกิดนะครับ เช่น ต้องมีทรัพย์ ต้องใช้จ่ายทรัพย์เป็นต้น ยังเสี่ยงต่อการที่จะเกิดทุกข์ได้ง่าย เช่นมีทรัพย์ ก็ต้องมีภาระในการบริหารดูแลทรัพย์ ถ้าทรัพย์สูญเสียไปก็เกิดทุกข์ หรืออาจใช้ทรัพย์ไปในทางที่ก่อให้เกิดโทษ ก็เป็นทุกข์ได้อีก ท่านจึงสอนให้รู้จักสร้างสุขที่ไม่ต้องมีวัตถุเป็นเครื่องล่อ คือสุขที่เกิดจากการทำความดี มีศีลธรรม บรรเทาความโลภ ความโกรธ ความหลงให้น้อยลง บำเพ็ญประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ให้มากขึ้น เป็นต้น ทำได้เช่นนี้ ความสุข สงบ เย็น อันเป็นความสุขที่บริสุทธิ์สะอาด ก็จะเกิดขึ้น เป็นพรอันประเสริฐแก่ชีวิตของเรา ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับบุคคลที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ ทั้งนี้ขอขอบคุณกองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือที่เอื้อเฟื้อข้อมูล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ